ทำมืออย่างเงี้ยทำมือเหมือนจะหวักนะคะ
ดึงดึง
แล้วก็ดึงเนี่ยค่ะเห็นชัดไหมเนาะ
ดึงดึง
แล้วก็ดึงเนี่ยโอ้นี่ก็ฟินเวอร์เหมือนกันใช่ไหม หันหน้าไปทางนี้ด้วย
เออ
ใช่แล้วก็ดึงแล้วก็ดึ
ด ง
ง
ดึง ดึง เอาข้างนี้ก่อน เดี๋ยวพิการ
ทำมือเป็นอุ้งไว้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 
อุ้งไว้อึบ
ว่า ก็คือเหมือนเราว่าเกาะกล้ามเนื้อชิ้นไหนก็แล้วก็ดึงเส้นนั้นแล้วค่อยเปลี่ยนจุด
อึ บ อึ บ อึบ เอ้ย อันดึงอึบอึบนี่สบายนะ เวลาดึงอึบอึบนี่อ
กล้ามเนื้อมันได้ยืดึไงกล้ามเนื้อมันได้ยืดเส้นมันได้ยืด
บ อึบ หน้าเราก็ต้องเอียงไปแล้วครูเนาะ
ใช่เอียงไปทางด้านนี้ พอด้านนี้พอแค่เราวางสรีระคือ
ยืดไป
position เราพอเราหันหน้าไปอย่างเงี้ยกล้ามเนื้อตรงเนี้ยมันลอย
ค่ะ
มันก็จะกล้ามเนื้อมันจะชัดไง
ค่ะ
เราวางมือแหละมันดึงได้เต็มเลยแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยเห็นไหมมันไม่ได้ พอเราวางงี้หันหน้าไปอย่างเงี้ยมือเราก็มีพื้นที่ที่จะดึง
อึ บ ต้องอึบอึบอึบ
<laughs> แบบเด็กน้อย
อึ บ
เบาไหม
มีแหง สินค้าเราอยู่ที่ TikTok Shop นะคะ ก็จะมะพร้าว
ค่ะ แต่ว่าอันนี้หอมจริงนะ
พินดาราที่คุณตาเพิ่งเคย
เคยใช้คราวแรก
คุณตาเพิ่งเคยใช้ครั้งแรก
หอมจริงๆเดี๋ยวจะไปสั่ง
เรา เนี่ยไปเจอครูหนิง น้องเอื้อม แล้วก็ใครไม่รู้ใช้ แล้วก็พูดว่าน้ำมันมะพร้าวพินดาราไงหอม อะไรไม่รู้จัก พอมาเจอใน TikTok นะ ในเนี้ย เยอะมากรีวิวก็เยอะ พอสั่งมาใช้แค่นั้นแหละ มัน200กว่าบาทแล้วมันใช้นานแล้วนะนี่ครู
ใช่
ใช้นานแล้ว
ว่าโอเคอยู่เลยโอเคเลยว่าเดี๋ยวไว้ ใจจะทำ
อันนี้สำหรับ นวดเส้นคลายเส้นตัวเอง อู้ขอบคุณคุณขวัญนะคะ ติดตามมีผู้วันนี้มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นตั้งเยอะเนี่ยครู
เหรอ
เลย
ใช่
ตัวนี้เนาะสำหรับการนวดตัวเอง เขาเรียกว่า
หมอนวดมือถือ
หมอนวดมือถือ
ใส่กระเป๋าไปได้นะคนไปเมืองนอก
ใส่กระเป๋าไปได้
ก็ใส่กระเป๋าไปได้เลยเมื่อยยืดเส้นกระดูก
ถ้า ทุกคนมีหมอนที่บ้านอ่ะ มันยังแข็งไม่พอนะคะ ข้างในนี้มันทำมาพิเศษ ข้างในนี้ทำพิเศษคือมีความแข็งแล้วก็ มีการซับความนุ่ม อีกครั้งหนึ่งด้วย ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ เรื่องสุขภาพเรื่
เรื่องสุขภาพ เรื่องแพทย์แผนไทย
องแพทย์แผนไทย เรื่องเส้น เรื่องเอ็น เรื่องเมื่อย เรื่องปวด เรื่อง อะไรต่างๆเนาะ